เอามาครับ อัปเดตข่าวกันหน่อยนะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับ บุฟเฟ่ดารุมะซูชิดารุมะซูชิบุฟเฟ่อะไรเนี่ย ใครมีบัตรอยู่ ใครซื้อคูปองไว้ ใครมี voucher อยู่นะฮะ อยู่ในมือฟังเรื่องนี้ให้ดี เพราะว่าดารุมะ comeback แล้วอ่าแต่ comeback เนี่ยมีสาขาอะไรบ้างดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเอ่อช่วงประมาณเดือนมิถุนายนนะตั้งแต่มิถุนายนนะมีข่าวดังมากว่าดารุมะบุฟเฟ่มีปัญหาใช่ไหมครับ โดยเจ้าของที่ชื่อว่าคุณบอนนี่เนี่ยหนีไปไปอยู่หนีไปหนีไปต่างประเทศอ่ะแล้วก็กลับมาแล้วเขาก็จะสู้คดีใช่ไหมครับ หลังจากที่มีการเหมือนหลอกให้ลูกค้าซื้อ voucher ไปแต่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้ไปกิน แล้วก็ไหนจะเรื่องของอาการทำธุรกิจร่วมกับ partner คนอื่นๆอีกที่เขาส่งวัตถุดิบให้เขาก็ไม่ได้ตังค์นะฮะ และเหมือนกับว่าเรื่องมันก็เงียบหายไปละ ท่ามกลาง ความสงสัยว่าเอ้าแล้วคนที่เขาซื้อ เขาซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วจะยังไงต่อจะขายได้ไหมอะไรยังไง ล่าสุดเนี่ยนะฮะวันนี้เนี่ยมันมีป้ายไปแปะอยู่ที่หน้าดารุมะสาขาหนึ่งครับ โดยบอกว่าเปิดบริการวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมก็คือวันนี้ เอองงไหมฮะ งงไหมแต่พอนี่นี่สังเกตดูดีๆครับ สังเกตดูดีๆ คือ โลโก้เปลี่ยนไปจำได้ไหมโลโก้ดารุมะของจริงอ่ะที่ไม่ใช่ของจริงของก่อนหน้าเนี้ยที่เขาทำร้านน่ะตาเขาจะดุๆหน่อย ตามันจะดุๆอันนี้มาเนี่ยโลโก้ตาแบ๊วใช่แต่ว่าโทนสีอะไรเงี้ยยังเหมือนเดิมเห็นไหมฮะมีความแตกต่างอยู่ และสังเกตดีๆอักษรอักษรที่ใต้ชื่อร้าน เปลี่ยนไป มีการเปลี่ยนชื่อร้านเล็กน้อย มันน่าจะออกเสียงว่ามามะไหมมามะ มาม่า มามะอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ามีการมีการเปลี่ยนชื่อออกมา อ่าทีนี้เนี่ยคนก็พยายามที่จะหาแล้วว่า เพราะบางคนเนี่ย voucher ยังอยู่ของฉันยังอยู่ แล้วไปกินได้ไหมไปกินได้ไหมเช็คกันใหญ่เลย ปรากฏว่าสาขานี้ที่ปิดป้ายเนี่ยบอกว่าเปิดให้บริการเนี่ยคือสาขาอุดมสุข สาขาเดียวเท่านั้น มีคนโทรไปเช็คแล้ว มีคนโทรไปเช็คแล้วนะครับ บอกว่าเปิดจริง มีการเปลี่ยนชื่อร้านใหม่ ก็เดากันอยู่ตอนนี้ว่า น่าจะเป็นคนที่เขาซื้อแฟรนไชส์ไปจากดารุมะเดิม แต่ว่ามันต้องไปต่อฮะเขาเสียเงินไปละเขาก็คงต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็ adapt ใหม่อ่ะเพื่อที่จะให้มันขายได้ แล้วก็ไปต่อได้ หวังว่าจะได้ทุนคืนมาบ้าง เปิดจองให้ไปกินจริง ๆ แล้วก็มันมีเงื่อนไขอยู่ที่ แตกต่างจากเดิมอยู่เหมือนกันนะ มีกฎระเบียบออกมาเนี่ยดูหน้านี้ เงื่อนไขการใช้คูปองโทรสำรวจโทรสำรองล่วงหน้าหนึ่งวันเนี่ยทุกครั้งก่อนที่จะเข้าใช้บริการเอกสารมีอะไรบ้างนี่หน้าแอปพลิเคชันสำเนาบัตรประชาชนสำเนาหน้าบัตรเครดิตที่เคยโอนไปซื้อของของเขาก่อนหน้านี้อ่าเข้าใช้บริการหมดมีสี่รอบวันไหนบ้าง จันทร์ ถึงวันศุกร์นี่สิบเอ็ดโมงเที่ยงครึ่งบ่ายสองบ่ายสามครึ่ง สรุปนะครับ เปิดจริงๆที่สาขาอุดมสุขที่เดียวเท่านั้น มีการเปลี่ยนชื่อร้านเป็นมามะดารุมะซูชินี่จากเดิมที่เป็นดารุมะซูชิบุฟเฟ่นะครับ เปลี่ยนชื่อร้านนิดหน่อย แล้วก็เปลี่ยนโลโก้ร้านนะฮะจากตัวดารุมะที่ตาดุๆเปลี่ยนเป็นตาแบบแบ๊วๆนะฮะอ่าใครที่มีบัตรอยู่และยังไม่หมดอายุ ก็น่าจะใช้ได้ ก็ลองไปจองดูนะครับ อันนี้รีบมาอัปเดตให้ฟังกันก่อนฮะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีบรรยากาศแบบคนไปกินที่ร้าน และกินกันจริงๆนะฮะ อะไรยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังกันก่อน วันนี้เนี่ยมาพิเศษใส่ข่าวกันแบบ special เลยตอนดึกนะฮะ ให้ทุกคนเนี่ยได้อัปเดตข่าวกันก่อนนะครับ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ